ค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับช่องอีสานต่างแดนสะใภ้ Aussie อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาคุยกับทุกคนเรื่อง วีซ่าเกษตรนะคะของออสเตรเลียว่าทำไมถึงยังไม่อนุมัติ เพราะ เคยมีข่าวบอกว่าจะอนุมัติประมาณ 21 กันยานะคะ มันจะมีไหม หรือว่าเขายกเลิกไปแล้ว หรือว่าอะไรยังไงนะคะ มาฟังกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะคะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆที่เราลงก่อนใครนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะ มา เล่าให้ฟังนะคะ ก็คือไปเจอ บทความจากหนังสือพิมพ์ ชื่อว่า Guardian นะคะ เขาบอกว่า ยังคงเก็บเกี่ยวความสงสัยเกี่ยวกับวีซ่าเกษตรกรของออสเตรเลียที่เคยสัญญาไว้นะคะ ว่า วีซ่าได้รับการแนะนำ เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานท่ามกลางการระบาดใหญ่ของโควิด แต่ผู้เชี่ยวชาญเกรงว่าวีซ่าอาจจะไม่เป็นตามที่สัญญาไว้นะคะ ก็คือ เอาจริงๆก็ไม่ใช่รัฐบาลนะคะที่เป็นคนบอกว่า วีซ่าจะออกประมาณวันที่ 21 กันยายน เพราะว่าอาจจะเป็นแหล่งข่าวหรือว่านักข่าว พูดกันไปเองนะคะ เพราะว่า หรือเข้าใจกันไปเองเนาะ ว่าวีซ่านั้นจะอนุมัติวันที่ 21 กันยานะคะ แต่ตอนนี้คือในออสเตรเลียนั้นคือมีปัญหา โควิดระบาด หนักมากเลยค่ะทุกคน อย่างที่ รัฐ วิกตอเรียก็คือเป็น รัฐที่ตัวเองอยู่นะคะ มีเมืองหลวงของรัฐก็คือนครเมลเบิร์น แล้วก็นิวเซาท์เวลส์ซึ่งมีเมืองหลวงของ รัฐก็คือ ซิดนีย์นะคะ สองรัฐนี้เป็น รัฐที่มีโควิดระบาดอย่างหนักอยู่ณตอนนี้นะคะสำหรับวิกตอเรียวันนี้เราก็800กว่าค่ะ สำหรับเคสใหม่ที่ติดนะคะ แล้วก็ของนิวเซาท์เวลส์น่าจะ พันกว่าๆนะคะ เนี่ยค่ะเป็นเหตุหนึ่ง คิดว่านะคะเป็นอีกเหตุหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลยังไม่อยากให้มีการ ให้คนเข้ามาในประเทศนะคะ เพราะว่าถ้าคนเข้ามาในประเทศ เปิดประเทศรับคนเข้ามาใช่ไหมคะ จะทำการควบคุมยังไงเผื่อมันยิ่งระบาดหนักไปกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลก็กำลังให้ประชากรของออสเตรเลียนะคะ เร่งฉีดวัคซีน เร่งทำอะไรกันอยู่นะคะ แล้วตอนนี้ในออสเตรเลียก็บางเมืองนะคะ ก็อยู่ในระหว่างล็อกดาวน์นะคะ ถ้าสมมุติว่ารัฐบาลจะยอมให้คนเข้ามาทำงานนะคะ เขาก็ต้องจัดหาที่กักตัวนะคะ ซึ่งถ้าสมมติโอเค คนรัฐบาลนะคะต้องไอคนเจ้าของฟาร์มคนที่ทำธุรกิจฟาร์มต้องการคนงานประมาณยกตัวอย่าง 30,000 คน แล้วคนเข้ามาในประเทศ 30,000 คน แล้วรัฐบาลจะจัดตั้งที่กักตัวยังไงตรงไหนยังไงให้ ใช่ไหมคะ เขาก็คือมีปัญหาตรงนี้ไม่หาจัดหาที่กักตัวไม่ได้ก็เลย คิดว่าเขาก็เลยยังไม่อนุมัติวีซ่าตัวนี้นะคะ ส่วนตัวคิดว่า แล้วคิดว่าเขามีตัวเลือกด้วยได้ด้วยก็คือเอาประเทศในแปซิฟิกนะคะ ก็จะมีพวกติมอร์ฟิจิ อะไรประมาณนี้นะคะ เป็นประเทศแถบที่อยู่เกาะ ใกล้ๆออสเตรเลียนะคะ เข้ามาทำด้วย เพราะว่ามันจะมีหลายประเทศเหมือนกันนะคะ ที่อยู่ในหมู่เกาะแปซิฟิกนะคะ ที่เคยเข้ามาทำงานคือรัฐบาลเคยออสเตรเลียเนี่ยเคยให้วีซ่าเกษตรกับคนกลุ่มนี้ คนกลุ่มของอยู่ในประเทศในหมู่เกาะแปซิฟิก คือเขาก็เคยเข้ามาทำงานชั่วคราวกันอยู่แล้วนะคะค่ะ แล้วพอตอนนี้ก็เลยต้องคิดว่ารัฐบาลต้องทำการเลื่อนเวลาของการจะอนุมัติวีซ่าไปก่อนนะคะ เพราะด้วยความที่หลายๆข้อตกลงในวีซ่านะคะ ข้อจำกัดในวีซ่าอาจจะยังไม่ถูกต้องไม่ตรงตามที่หลายๆฝ่ายต้องการนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการย้ายถิ่นฐานได้ตั้งคำถามถึงความสามารถของรัฐบาล ออสเตรเลียในการปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาของวีซ่าเกษตรไหม โดยอ้างว่าขาดรายละเอียดผิดปกติมากเกี่ยวกับโครงการนี้ นี่นะคะที่ข่าวเขาเขียนไว้ วีซ่านี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อจัดหาแรงงานต่างชาติจำนวนมากขึ้นให้กับฟาร์มออสเตรเลียท่ามกลางปัญหาการขาดแคลนแรงงานและมาพร้อมกับเส้นทางสู่การเป็นผู้อยู่อาศัยถาวร แต่นายลิชวีนะคะที่ปรึกษาด้านการย้ายถิ่นฐานมีข้อสงสัยอย่างยิ่งว่าเส้นทางใหม่นี้จะเป็นไปได้ไหมนะคะ ไม่มีประเทศใดเทียบเคียงได้สำเร็จนะคะรับพนักงาน คือเขาจะรับพนักงานเข้ามาคือ ต่างคนต่างประเทศภาษาก็ พูดได้ไม่เยอะแล้วก็ไม่มีประสบการณ์ทำงานไม่มีทักษะการทำงาน มากเท่าที่ควรอะไรประมาณนี้นะคะ และทำงาน ที่ได้รับค่าจ้างต่ำที่ปรึกษาพิเศษของบริษัทที่ปรึกษา มิเชลสันอเล็กซานเดอร์ และ อดีตรองเลขาธิการกองตรวจคนเข้าเมือง ริชวีกล่าวว่าการขาดแคลนข้อมูลเกี่ยวกับโครงการนี้ผิดปกติมากเช่นเดียวกันกับการ พลิกกลับของวัฏจักรการพัฒนาวีซ่าโดยทั่วไป โดยมี การประกาศในเดือนสิงหาก่อนที่รายละเอียดจะเสร็จสิ้นมาร์ค เฟอร์เนอร์รัฐมนตรีกระทรวงการพัฒนาอุตสาหกรรมการเกษตรของรัฐควีนแลนด์กล่าวว่าภาค เกษตรกรรมของรัฐต้องการข้อมูลว่าวีซ่าจะมีความหมายต่อธุรกิจอย่างไรนะคะ เนี่ยค่ะก็คือ ตามที่เท่าที่อ่านมานะคะก็คือ รัฐบาลต้องการแก้ไข หลายๆจุดหลายๆข้อตกลงในวีซ่านะคะเลยทำให้วีซ่าตัวนี้ล่าช้าไปด้วย แต่ คิดว่าวีซ่าตัวนี้นะคะจะยังมีอยู่ยังไงก็รัฐบาลก็คงจะอนุมัติวีซ่าตัวนี้แต่จะเป็น กลายเป็นว่า อนุมัติแค่ช้าลงนะคะ ทำการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าเขาก็ต้องตกลงกับประเทศผู้ค้า หลายๆประเทศกับเขานะคะเหมือน ประเทศที่ ยังไงอะตกลงทวิภาคีประเทศของคนที่เหมือนคุยกับรัฐบาลไทย รัฐบาลพม่า รัฐบาลประเทศที่จะทำการอนุมัติวีซ่าให้กับประชากรประเทศนั้นๆ เข้ามาทำงานในออสเตรเลียได้นะคะ เขาก็ต้องมีการตกลงมีการคุยกันก่อนนะคะ เพราะว่าการจะอนุมัติวีซ่าสักตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นรับคนงานระหว่างประเทศมันเป็นเรื่องใหญ่นะคะ แล้วเรื่องนี้ข่าวที่วีซ่าเนี่ยจะอนุมัติวีซ่าเกษตรเนี่ยก็มีมาตั้งแต่เดือนมิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา 4 เดือน คิดว่าการที่จะอนุมัติอะไรง่ายๆภายใน 4 เดือน ซึ่งวีซ่าภายใน 4 เดือนทำข้อตกลงมันเป็นไปได้ยากมากๆค่ะ ส่วนตัวคิดว่า เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลยังไม่อนุมัตินะคะ แต่ยังไงก็เราก็ยังหวังว่านะคะ เราจะได้วีซ่าตัวนี้มาในเร็ววันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ คิดว่ายังไงเราก็จะได้มาทำงานนะคะ ได้มีงานทำ มีเงินเลี้ยงครอบครัวค่ะ แต่ยังไงก็ทำงานอยู่ที่ไทยไปก่อนนะคะ สู้ๆค่ะทุกคน เก็บเงินเก็บทอง หาเตรียมเงินไว้สำหรับทำวีซ่าถ้ามันออกมาจริงๆนะคะ แล้วก็ศึกษาข้อมูลต่างๆไว้นะคะ หัดเรียนภาษาอังกฤษ ถ้ามีโอกาสก็รับวัคซีนไว้นะคะ เผื่อว่าวีซ่าตัวนี้อนุมัติแล้วคุณจะได้เตรียมตัวพร้อม แล้วก็ได้ยื่นสมัคร แล้วก็มีโอกาสได้มาทำงานเร็วๆนะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะพาสปอร์ตนะคะทุกคนค่ะ ต้องมีพาสปอร์ตนะ ไม่มีพาสปอร์ตเดินทางไปไหนไม่ได้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีได้รับความกระจ่างบ้างเข้าใจบ้างไม่มากก็น้อย แล้วก็ได้ความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ จากคลิปวันนี้ ถ้าทุกคนเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ช่วยแชร์ ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วเราจะมาคุยกันใหม่ แล้วก็จะมาอัปเดตเรื่องต่างๆ ให้กับทุกคนอีกในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ